ยายพามาชมดอกมะม่วงค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยงามมาก อันนี้เขียวสามรสค่ะ ออกดอกดกจริงๆค่ะเพื่อนๆ เขียวสามรสนะคะ ดูกิ่งนี้สิคะเพื่อนๆ สะอ่อนเนาะจ้ะ รอชมว่าต่อไปจะติดไหมเนาะค่ะ เพราะว่า เขาสมบูรณ์มาก เพราะว่ายาย บำรุงอย่างดี เขียวสามรสนะคะ เนี่ยนี่สวนมะม่วงยายนี่ป่ามะม่วงยาย อันนี้ มะม่วงเบาค่ะ อันนี้เบาใต้นะคะ นี่เบาใต้ นี่ค่ะ ยายปลูกหลายสายพันธุ์ค่ะ เกือบ50สายพันธุ์นะคะ ในสวนนี้ อันนี้เจ้าคุณทิพย์ค่ะเพื่อนๆอันนี้มะม่วงกินมันนะคะ เจ้าคุณทิพย์ เจ้าคุณทิพย์ก็ออกดอกดีค่ะเพื่อนๆ มะม่วงมันนะคะ เจ้าคุณทิพย์ นี่ค่ะ นี่ยายพาไปอีก ต้นหนึ่ง อันนี้ น้ำดอกไม้ค่ะเพื่อนๆน้ำดอกไม้ก็งาม นี่ค่ะ น้ำดอกไม้ก็งาม นี่ค่ะ ดอกงามกัน ไปอีกต้นนึงนะคะ นี่ก็เจ้าคุณทิพย์ค่ะเพื่อนๆปลูกไปยายต้องจำ หรือไม่ก็ทำใส่ป้ายไว้ เพราะว่าเราปลูกเยอะค่ะ เพื่อนๆ อันนี้อร่อย อันนี้มันขุนศรีค่ะเพื่อนๆ เขาจะช้ากว่าเพื่อน นี่มันขุนศรีก็กำลังเป็นตุ่มๆจะออกดอกอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่มันขุนศรี นี่ก็น้ำดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ไม้ เยอะมากล่ะ มากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น้ำดอกไม้จะปลูกมากกว่าเขาซะหน่อย นี่น้ำดอกไม้ค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ งามมาก นี่ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ